สวัสดีครับ พบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาบอกลาตาเก่าครับ การฉลองครบรอบ 2 ปีนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกไปเลยว่าหมดเวลาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาล่าตราใหม่กันดีกว่าครับ เทคนิคในการล่าตราใหม่จะเป็นอย่างไรคุ้มยังไง เดี๋ยวเราไปฟังวิธีคิดกันเลยดีกว่าครับผมว่าไปแล้ว ไปชมกันเลยดีกว่าไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
ก็คงจะต้องบอกเลยนะครับว่าตราพวกนี้นะครับมันมีวันหมดอายุนะครับ ซึ่งก็มีการเตือนเมื่อสัก 43 วันที่แล้วนะครับ ได้ประมาณนั้น 40 กว่าวันที่แล้วนะครับ ที่เราเริ่มเห็นตรงนี้ มีวันหมดอายุนะฮะ ตรงนี้ก็มีวันหมดอายุเหมือนกันครับ เหลือที่ 21 วันนะครับ ก็บอกเลยว่า พวกตราพวกนี้อยู่ได้ไม่ยั่งยืนนะ คือ เหมาะกับสายเติม เรื่อยๆนะครับ <laughs> ถ้าไม่เติมเรื่อยๆก็คือหมดนะเหมือนกับตัวเนี้ยที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าทุ่มแรงกายแรงใจนะครับ ลงตรงนี้หมดเลยนะครับ เป็นตาทองตรงนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวก็อยากจะทุ่มอยู่ ตอนนั้นก็ยังคิดแบบเฮ้ยเอาไงดีวะ ต้องบอกเลยว่ากระทบเหมือนกันนะครับ ไอ้ตาตรงเนี้ยตาทีมตรงเนี้ยกระทบเหมือนกันก็คือก่อนหน้านี้ ทำทีม OVR สูงแล้วมันก็ติด manager เนี่ย top 250 อะไรเงี้ยติดแทบจะทุกๆ season เลยนะครับ แต่พอตรงนี้มามันทำให้มีความเหลื่อมล้ำกันนะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะ ว่าคนที่เติม มันจะมีสายเติมประมาณนึง แล้วก็เติมหนักนะครับ ซึ่งคนที่เติมหนักๆเนี่ย ถึงจะได้พวกนี้นะครับ เติมมีแพ็คอะไรมาเติมนะ ตรงนี้ก็จะได้ง่ายนะครับ ทีนี้มันก็จะมีวิธีคิดนะครับ อันนี้ เราก็อันนี้ก็ถือว่าทุ่มอยู่นะ อันนี้นะครับ Fruity Word ก็มาได้ช่วง Fruity Word เนี่ยซื้อต้องซื้อนะครับ <coughs> ในคลิปที่เคยลงไปนะครับ คือในกิจกรรมเนี่ยไม่ได้ ไม่จบนะครับ ตาเนี่ยไม่จบกับเขานะครับ แต่ว่ากอแรกเนี่ยจบตา ด้วยกิจกรรมนี้อยู่นะครับ ก็คือ เลเวล3ก่อนที่จะจบกิจด้วยซ้ำนะครับ <coughs> ทีนี้ก็เลยพอจะได้เทคนิคไอเดียวิธีคิดแล้วล่ะนะครับ ในตาของตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมีเวลาอยู่ที่ 83 80 กว่าวันจริงๆมันก็ประมาณ 90 แหละนะครับ เพราะว่ามันเริ่มจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ว่าคงหาคนที่ครบได้ ในสัปดาห์ที่แล้วนะยากอยู่นะครับ สัปดาห์นี้มีนักเตะเข้ามาเพิ่มนะครับ ตรงเนี้ยมีเข้ามาเพิ่มนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาหาวิธีคิดกันครับ ว่าเฮ้ยตาเลเวล3เนี่ยทำไงนะครับโดยเราเริ่มจากเลเวล2นะ ตรงนี้เริ่มจากเลเวล2เลเวล2ก็จะเริ่มจากที่ 2,000 นะครับเลเวลแรก 0 ไป 450 แล้วก็ เลเวล2จะเป็น 0 ไป 2,000 ถ้าจาก0จากเลเวล1ไปเลเวล3เนี่ยก็เป็น 2,450 นะครับ มาขออภัยด้วยนะครับจิบไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะ เพราะว่า มีปัญหาในเรื่องของ ไม่สบายนะครับไอมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ ยังไม่หายสักที ทีนี้เราไปดูนักเตะกันดีกว่าว่า เราจะแลกยังไงนะครับหนึ่งก็คงจะต้องบอกเลยว่ากิจนี้มันเป็นกิจฆ่าเวลาของTOTY ที่จะมาเป็น 117 นะครับ ดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยอาจจะมีแบบกิจนักเตะยุครุ่งโรจน์เยอะแล้วนะครับ คือนักเตะกิจยุครุ่งโรจน์เนี่ยมันตันอยู่ที่ 115 ใช่ไหมครับส่วนตัวนักเตะ ส่วนตัวก็ มีนักเตะยุครุ่งโรจน์เนี่ยอยู่ เยอะอยู่เหมือนกันฮะ เอาจริงๆนะก็คือ10 11ตัวเลยนะครับ รวมทุกอย่างนะครับ11ตัวเลยนะครับ จริงๆไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับกิจนักเตะ กิจรับ <coughs> ทีณปัจจุบันเนี่ย ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ใช้แบบนี้ไป แล้วค่อยไปเปลี่ยน TOTY ก็ได้นะครับ ถ้าใครคิดวิธีนี้ก็จะใช้แนวคิดเดียวกันได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ยังตัวไม่ท็อปขนาดนี้ก็อาจจะต้องแลกนักเตะเอามาใช้งานบ้างอยู่นะครับ อันนี้คือนำเสนอคิดวิธีที่เหมือนกันก็คือนักเตะยุครุ่งโรจน์เนี่ยเต็มแล้วนะครับ115เต็มละนะครับ นะก็จะมาใช้วิธีในการคิดเพื่อที่เอาตาด้วยกันครับ มา การแข่งขันฉลองเทศกาลนะครับ ตัวนี้ก็จะมา2สัปดาห์นะครับ มาที่สัปดาห์ที่2โทษทีเพิ่งเข้ามาเลยวันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของแกลเลอรี่นะครับ ตรงนี้เราจะต้องมาวางแผนในการแลกนะ คือนักเตะมันก็มีดีหลายตัวแหละนะครับ เนี่ยมันก็ มีความน่าใช้นะ แต่ถามว่าระหว่างเน็ตเวทกับอาซา เน็ตเวท แพงด้วยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละก็คือถ้ามันในกิจยุครุ่งโรจน์ดีอยู่แล้ว พวกนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรแล้วกันนะครับ ทีนี้ <coughs> เราก็จะมาคำนวณว่าเฮ้ยอะไรตรงไหนที่มันคุ้มสุดนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่าอะไรพวก115เนี่ย มันจะได้แต้มของตานะครับ ของตาทีมเนี่ยอยู่ที่แค่100นะครับ พวกนี้มีผลนะ คือเราเล่ พวกเนี้ย คือมันมีผลหมดเลยนะครับ ในคือตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตรงนี้ตั้งต้นก่อนนะครับ สมมุติว่าเรามี ชิ้นส่วนของการแข่งขันฉลองเทศกาล 1,000 ตีตั้งต้นไว้อยู่ที่ 1,000 นะครับ เราจะแลก 115 ได้อย่างน้อยๆเนี่ยแค่อย่างมาก อย่างน้อยๆเขาเรียกว่าอะไร ที่ 115 มันจะได้แลกได้อยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 นะ มันจะมีฟานไดเข้ามาด้วยนะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อน <coughs> ก็จะมีฟานไดนะครับ 1,500 1,000 ถึง 1,500 นะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> จริงๆวันนี้ก็ตั้งใจจะมาแลกฟานไดแหละ แต่พอคิดเอ้ย จริงๆคานาวาโร่มันก็ใช้ไปก่อน มันก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับ จริงๆก็จะไม่แลกเลยนะ ตอนนี้มีอยู่ 1,500 เลยนะครับ กะว่าจะแลกเลยนะครับ แต่คิดไปคิดมาเฮ้ยทำคลิปนี้ก่อนดีกว่าวะเอามาบอกน้องๆก่อนดีกว่านะครับ สมมติว่าเรามี จิ๊กซอว์ตรงนี้อยู่ที่ 1,000 นะครับ เราจะทำไงให้มันคุ้มที่สุดในเรื่องของการแลกตาทีมนะ ถ้า 1,000 เนี่ยเราจะได้ 115 แค่ 1 ตัวนะครับ 1 ตัวนี้มันจะให้ ในส่วนของ ตาทีม มันนับตาทีมแค่ 100 นะครับ ให้มาดูตรงนี้ <coughs> ตรงนี้นะครับ <coughs> สมมตินะครับ เมื่อกี้ 1,000 เมื่อกี้เป็นใครนะ เมื่อกี้เราจิ้มใครนะ เมื่อกี้เราจิ้มใคร จำไม่ได้เหมือนกัน เมื่อกี้จิ้มใครไปวะ สมมติว่า เมื่อกี้เราจิ้มใครอะพอลเมอร์เหรอ <coughs> อาจจะไม่ได้เหมือนกันนะเมื่อกี้ 1,000 อาจจะเป็นพาวเมอร์ก็ได้อะ 1,000 เห็นไหมตัวเนี้ยมันได้ค่าประสบการณ์ 100 เนี่ยจากตาทีมแค่ 100 นะครับ 1,000 ได้แค่ 100 นะให้สังเกตดูดีๆนะ 115 ใช้ 1,000 จิ๊กซอว์ได้แค่ 100 นะครับ ทีนี้เรามาดู 114 กันบ้างครับ ทีนี้ในจิ๊กซอว์ 1,000 นะที่เราจะแลกนักเตะนะครับ จิ๊กซอว์ 1,000 ให้ดูแค่ 2 อัน แล้วเดี๋ยวจะอธิบาย เป็นช็อตๆให้นะครับ <coughs> เมื่อกี้ 115 เป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้มาดูที่ 114 กันบ้างครับ 114 น้อยสุดคือ 500 นะครับ จะมีรอยคีน แล้วก็ เหมือนกับจะเป็น ใครนะในสัปดาห์แรกนะ 500 นะ <coughs> ใคร500เยรัตนะครับ คือเรามี 1,000 แต้มนะครับ เราสามารถที่จะแลก 114 ได้ถึง 2 ตัวนะครับ ก็คือแลกรอยคีน แล้วก็แลกเอียรัสมานะครับ ก็คือใช้ 1,000 เท่ากันนะครับ แต่ว่าได้ 114 มา 2 ตัว ทีนี้ 114 เนี่ย <coughs> มันก็ทำตาทีมได้อยู่ที่ 80 นะครับ ซึ่ง 2 ตัวมันก็คือ 160 นะมันเริ่มที่จะมากขึ้นแล้วใช่ไหม115 มันทำตาทีมได้แค่ 100 EXP 114ทำตาทีมได้80ก็จริง แต่เราแลกได้2ตัวมันก็คือ160นะครับ มันก็เริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูตา113กันบ้างครับ113ราคาต่ำสุดคือ300นะครับ300เยอะเลยนะครับ ซึ่ง 1,000 เนี่ยมันจะได้อยู่ที่3ตัวนะครับ3ตัวเนี่ย113ได้3ตัวนะ มี โจโคมีโลซิกี้นะครับในสัปดาห์แรกนะแต่ว่าสัปดาห์ที่2ก็มีอีกอยู่ นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ สัปดาห์ที่2ไม่แน่ใจว่าเป็นใครเหมือนกันนะขอดูแป๊บนึง <coughs> อ๋อเป็นวูดนะครับ ซาโอ้ยหลายคนเกฮีก็ยังได้เลยนะครับเนี่ย113ได้ถึง3คนทีนี้113ตัวเนี้ยมันอยู่ที่60นะครับ EXP 60นะ113ตรงนี้นะครับ จะทำตาทีมได้อยู่ที่60 EXP ต่อ1ตัวนะครับ <coughs> ซึ่งเราใช้จิ๊กซอว์เมื่อกี้1,000จริงๆไม่ถึงพันหรอกจริงๆใช้แค่900นะครับ ใช้900นะครับเราจะได้ตัวเนี้ย60มาที่3ตัวนะครับสมมติว่าเมื่อกี้โรซิกี้นะครับ60นะครับ วูด60แล้วก็ซา60ก็คือ180แล้วนะครับ113 1,000 จิ๊กซอว์ได้ ตาทีมถึง180นะครับ <coughs> แล้วก็สุดท้าย112นะครับ112บอกเลยว่าใช้อยู่ที่200นะครับ ใช้ จิ๊กซอว์อยู่ที่200 1,000 จิ๊กซอว์เราจะได้112อยู่ที่5ตัวนะครับซึ่ง112นะครับจะอยู่ที่ตัวละ40 5ตัวก็คือ200นะครับเราจะได้ตัวเนี้ย200 EXP นะครับอ่ะ115สรุปนะครับแต้ม 1,000 เราจะได้115แค่100เท่านั้นนะครับ ตัว115ที่เป็นพันจิ๊กซอว์นะครับ114เราจะได้2ตัวก็คือ106 80 2ตัวก็คือ160นะครับ113เราจะได้3ตัวตัวละ60 3ตัวก็180นะครับแล้วก็สุดท้ายคือ112นะครับได้ตัวละ40ได้ถึง5ตัวก็คือ200 <coughs> ประมาณนี้นะครับทีนี้ อันนี้นะครับอันนี้พูดถึงในเรื่องของความคุ้มค่าในการ แลกเป็นตาทีมนะทีนี้ พอแลกเสร็จนะครับเราก็ จะเอาไปย่อยใช่ไหมทีนี้การย่อยมันก็ต้องคิดอีก step หนึ่งว่าเฮ้ยเราย่อยเนี่ย เราอันไหนที่คุ้มสุดนะครับแต่พูดถึง ถ้าเป็นตัวพวกนี้นะครับ ข้อดีของ112ก็คือมันได้ EXP เยอะก็จริงแต่ข้อด้อยก็คือเรามีโอกาสที่จะสุ่มโดนตัวซ้ำ ถ้าเราแลกมาปุ๊บเราอาจจะซ้ำ112อีกก็ได้นะครับ ตรงนี้ข้อด้อยนะแต่ข้อดีคือ 1,000 จิ๊กซอว์ได้ถึง200นะครับประมาณนี้อันนี้ใน112นะดังนั้น <coughs> ความคุ้มค่าอาจจะอยู่ที่สัก113นี่แหละนะครับ 112 113ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ คิด เขาเรียกว่าคิดกลับกันอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่เราได้พวกนี้มาแล้วนะเราก็เอาไปย่อยอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะเพราะว่าเราจะต้องเอาพวกเนี้ยไปเป็นแต้มจิ๊กซอว์แล้วก็เอามาแลกนักเตะใหม่อีกทีหนึ่ง คิดภาพตามนะ ก็คือถ้าเราแลกมาปุ๊บเนี่ยมันจะปลดล็อกแบบเนี้ยแบบเดมซี่แบบ อิกิติเก้อะไรพวกเนี้ยครับมันจะเป็นแบบเนี้ย อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วทีนี้ พอได้พวกนี้มาถือว่ามัน สะสมมาแล้วนะครับเราก็เอาพวกนี้ไปย่อยทิ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ย่อยทิ้งก็คือแลกเป็น จิ๊กซอว์อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ ตรงการแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ทีนี้นะครับ112จะได้จิ๊กซอว์เท่าไหร่ได้60นะครับ60สมมุติว่าเราใช้ไปที่ 1,000 ใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้ 1,000 เราจะได้112มา5ตัว60คูณ5ก็คือ300นะครับ นะ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ก็คือเรา ใช้แต้มคิดตามนะ112นะครับ <coughs> จิ๊กซอว์ 1,000 แลกนักเตะ112ได้ถึง5ตัวนะครับ5ตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นตาทีมได้200 EXP นะครับแล้วทีนี้พอเอามาย่อยเนี่ยได้60ตัวละ60ก็คือ5ตัวก็คือ300นะครับ <coughs> 112แลกเป็น จิ๊กซอว์คืนกลับมาที่300นะครับทีนี้113ได้เท่าไหร่113เราได้มาที่3ตัวนะครับตัวละ120นั่นก็คือ360นะครับ คิดภาพออกนะ 1,000 จิ๊กซอว์แลก113ได้3ตัวนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทำตา เสร็จปุ๊บนะครับอยู่ในคอลเลกชันเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเอา113ตัวนั้นมาย่อยนะครับ ย่อยทั้ง3ตัวมันก็คือ120คูณ3ก็คือ360นะครับ นี้114บ้างครับ <coughs> 114จิ๊กซอว์ 1,000 นะครับแลก114ได้2ตัวนะครับ114นั้น ก็เอามา เป็นแลกแต้มตาทีม ได้อยู่ที่160 EXP นะครับ ตัวละ80เนาะ160แล้วก็เราเอา2ตัวนั้นอะ มาย่อยให้มันเป็นจิ๊กซอว์อีกทีหนึ่งนะครับ ที่ตรงการแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ114หลังจากที่เราทำตาทีมเสร็จแล้วนะ ก็ตัวละ180คูณ2ก็คือ360นะครับซึ่งมันจะเท่ากัน113 114เท่ากันเลยนะ113 114เท่ากันแต่113มีข้อดีก็คือได้ตาทีมถึง180 114ได้ตาทีมแค่160ต่างกัน20นะครับแต่ตอนย่อยจริงๆนะได้เท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ย113ดูจะ มีความ ดีความคุ้มกว่าในแง่ของทำตาทีมแล้วก็ในแง่ของการย่อยนะครับ113ดูจะคุ้มกว่าทีนี้115นะครับ115นี่น้อยสุดเลยนะครับก็คือน้อยสุดทั้งคู่เลยนะ ก็คือเอามาทำตาทีมได้แค่100 EXP นะครับแล้วก็ย่อยได้แค่250จิ๊กซอว์เท่านั้นเองนะครับ อ่ะข้อดีของ113ก็คือได้ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับได้สูงสุดนะครับแต่ว่าข้อด้อยก็คือ มันอาจจะ เวลาที่เราเปิดเนี่ย อาจจะเปิดได้113ซ้ำก็ได้นะครับแต่115ข้อดีก็คือโอกาสมันออกน้อยนะครับมันอาจจะไม่ค่อยซ้ำสักเท่าไหร่นะครับยกเว้นว่าซวยจริงๆ <coughs> ถึงจะได้ซ้ำอะไรประมาณนี้นะครับ นะ ดังนั้นเนี่ย115คนที่แรก115เหมาะที่จะเอามาใช้งานมากกว่านะครับ แต่ถ้าใครอยากจะแบบลุยตาทีมยาวๆเนี่ยมองว่า113คุ้มสุดนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน คิดเห็นกันอย่างไรนะครับส่วนตัว ก็ เดี๋ยวนะอันนี้มาจากไหนกันเนี่ยคอนซ่า อ่ะแลกอีกทีนึงแล้วกันนะ ปีแรกจริงๆก็คงจะไม่ใช้หรอกมั้งนี่ปีแรก แต่ก็ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน <coughs> ประมาณนี้ครับทุกคนครับนะใครที่จะทำตาทีมก็ต้องดูแล้วนะครับ113ดูจะคุ้มสุดนะครับแต่ข้อด้อยก็มีนะก็คือโอกาสที่เราจะเปิดแพ็คต่างๆนานาเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นสาย เติมหนักๆอะไรเงี้ยอาจจะเปิด113ได้บ่อยนะครับก็คำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือ เปิดแพ็คไปเรื่อยๆก่อนนะครับขาดตรงไหนค่อยไปเติมเสริมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครเร่งรีบอะไร113น่าจะเป็นทางออกที่คุ้มสุดในการใช้ แต้มจิ๊กซอว์คุ้มสุดในการย่อยนะครับประมาณนี้ครับทุกคนครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับในการคำนวณคิดให้เราได้แบบเฮ้ยลองคิดเล่นๆดูตามพี่ป๊อปดูดิว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่าวะ ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่EPหน้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับผม